3 วิธีแก้โรคซึมเศร้าที่ใจค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่กีต้าร์นะคะ ในชื่อช่องว่าฉันเป็นซึมเศร้าค่ะ วันนี้นะคะ พี่กีต้าร์จะมาพูดหัวข้อ 3 วิธีแก้โรคซึมเศร้าที่ใจค่ะ หลายๆคนอะมัวแต่ไปแก้ที่ร่างกายนะคะ จริงๆมันก็มีส่วนช่วยเนาะการทานยาการบำบัดอาการอะไรเงี้ยก็มีส่วนช่วยแต่จริงๆแล้วอ่ะ การแก้โรคซึมเศร้าที่ใจเนี่ย ก็สำคัญไม่น้อยไปกว่าเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายกับจิตใจอย่าลืมว่า มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมัวแต่ป้อนอาหารให้ร่างกาย แต่ไม่ดูแลจิตใจของคุณ จิตใจของคุณก็จะซูบผอมนะคะ จะไม่แข็งแรง ก็จะทำให้คนเราเนี่ย เหมือนกับเขาเรียกว่าไงรับสิ่งที่มาโจมตีมากระแทกเราภายนอกเนี่ยได้ยากนะคะ ก็เหมือนกับคุณอะ เอาง่ายๆเลยนะ คุณมีตัวตนอยู่ข้างในเล็กๆอีกคนนึง แต่คุณอะไม่เคยป้อนอาหาร ไม่เคยดูแลคนคนนั้นที่อยู่ข้างในคุณเลย คุณมัวแต่ดูแลข้างนอกให้อ้วนพี เหมือนพี่กีต้าร์อ้วนพีเลยนะ ต้องใช้คำนี้ แล้วคุณก็ลืมดูแลใส่ใจภายในของคุณไป เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่กีต้าร์เอา 3 หัวข้อเลย 3 เคล็ดลับเลยที่จะมาดูแลตัวเองนะคะ ดูแลใจตัวเองให้แข็งแรงได้ยังไงเนาะ พี่กีต้าร์ขออ้างอิงถึงหนังสือเล่มหนึ่งเนาะที่มีชื่อว่า The Law of Least Effort แปลว่ากฎของการออกแรงน้อยที่สุดนะคะ บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มีสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพื่อที่จะทำสิ่งนั้น มันจะทำสิ่งนั้นได้ดี โดยแทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่น ต้นหญ้าไม่ต้องพยายามที่จะเติบโต มันแค่ต้องเติบโต เพราะว่ามันถูกสร้างมาเพื่อให้เติบโตแบบนั้น ถูกไหมคะ ไม่ต้องพยายามเลย ฝนจะตกเมื่อไหร่ก็ตกมา ถ้าตกมาก็ชุ่มฉ่ำมันก็โต โตไว สวย เขียว แต่ถ้าฝนไม่ตกล่ะ มันก็ยังโตอยู่ดี แต่จะโตแบบไหน ก็อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ยกตัวอย่างเช่นปลา ไม่ต้องพยายามที่จะว่ายน้ำ มันว่ายของมันได้เลย ดอกไม้ไม่ต้องพยายามที่จะเบ่งบาน เมื่อถึงเวลามันจะเบ่งบาน นกไม่ต้องพยายามที่จะบิน แต่มันก็แค่บิน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราทำในสิ่งที่ตัวเรารัก ที่ตัวเองเราชอบ ที่ตัวเราเองมีความสุข เราจะทำมันได้อย่างดีโดยไม่ต้องพยายาม และไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องรู้สึกอมทุกข์ เราจะมีความสุขที่ได้ทำมัน ซึ่งความสุขนั้นเกิดจากภายใน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับภายนอก ยกตัวอย่างของพี่กีต้าร์ ก่อนหน้านั้น พี่กีต้าร์มีชีวิตยังไงมาหรือว่าเป็นคนแบบไหนหรือว่าอะไรที่เป็นสาเหตุให้เรามีความทุกข์ได้มากขนาดนั้น ไปตามฟัง EP ย้อนหลังได้เลยนะคะ แต่ณตอนนี้พี่กีต้าร์มาทำช่อง YouTube ค่ะทุกคน พี่กีต้าร์สร้างเพจ คุณรู้ไหมขณะที่พี่กีต้าร์เนี่ยมีก้อนเนื้องอกอยู่ที่ท้อง นั่งนานไม่ได้ ต้องนอนเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าก้อนมันไปทับ เพราะว่าก้อนเนื้องอกพี่กีต้าร์มันจะอยู่ข้างบนมดลูก ไม่ได้อยู่ในมดลูก แล้วมันไปเบียดไอ้ก้อนเนี้ย มันโตขึ้นโตขึ้นปุ๊บมันไปเบียดกับลำไส้ทำให้พี่กีต้าร์เนี่ยนั่งทับแล้วมันจะเจ็บมาก พี่กีต้าร์นั่งไม่ได้ แต่ มันเป็นอุปสรรคไหมใช่ส่วนหนึ่งนะ แต่มันหยุดพี่กีต้าร์ไม่ได้ที่จะไม่ให้นั่งทำคลิป ทุกคลิปที่คุณได้ดูมาจาก การที่พี่กีต้าร์ทำมันอย่างมีความสุข การที่พี่กีต้าร์นั่งหาข้อมูล นั่งศึกษา นั่งค้นคว้า แล้วก็มากลั่นกรองเป็นภาษาของพี่กีต้าร์เองให้คุณฟัง เพราะฉะนั้น ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าคุณจะมีความสุขที่ใจ คุณอยากให้ภายในของคุณแข็งแรง คุณต้องฝึกยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ ยอมรับคนอื่นในแบบที่เขาเป็น ยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ว่ามันเป็นอะไรอยู่ มันเกิดอะไรขึ้น มันควรจะเป็นแบบนี้ เราต้องมองให้ออก ถูกต้องแล้ว เราไม่ควรจะไปทุกข์กับมัน เราสามารถสร้างความสุขในขณะที่เรื่องทุกข์มันกำลังเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่า แก้วของคุณนะคะ มีแก้วอยู่หนึ่งใบในมือ น้ำของคุณข้างในอ่ะมันเริ่มขุ่น แต่จิตใจคุณ อารมณ์คุณ สติของคุณ คุณต้องไม่ขุ่นตามแก้ว คุณต้องเป็นน้ำที่ใสและนิ่งอยู่ข้างบนให้ได้ ต่อให้แก้วข้างล่างมันจะตกตะกอนเป็นสีขุ่น แต่คุณจะต้อง ควบคุมตัวเองให้ได้ แบบน้ำที่ใสอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นการมีความสุข ภายในจากข้างในสู่ข้างนอกได้ เราต้องยอมรับตัวเองให้ได้ด้วย ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ ยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ ข้อที่2ค่ะ การรับผิดชอบกับชีวิตตัวเองสำคัญมากนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นผลจากการตัดสินใจและการกระทำในอดีต เราต้องยอมรับและรับผิดชอบผลที่จะเกิดขึ้นตามมา นั่นหมายความว่าบางอย่างที่เราเผชิญในวันนี้ก็อาจจะมาจากบางอย่างที่เราทำในอดีต คิดในอดีต พูดในอดีต แล้วก็กระทำในอดีต ยกตัวอย่างเช่น พี่กีต้าร์มองไม่เห็นคุณค่าตัวเอง รักตัวเองน้อยเกินไป ทำให้ตัวเองเป็นคนที่เครียดง่าย เพราะว่ามัวแต่ไปสร้างความภาพลักษณ์ให้คนอื่น ภูมิใจ ดีใจ แล้วก็รู้สึกพอใจในสิ่งที่เราเป็น แต่เราไม่เคยสร้างความพอใจให้ตัวเองเลย อันเนี้ยพี่กีต้าร์มายอมรับตอนนี้ว่า อ๋อ ฉันก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ เหมือนเสียเซลฟ์ ก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ อ่อนแอในบางความรู้สึก ก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ รับมือกับปัญหา ก็เลยเหมือนเป็นคนที่จริงๆแล้วลึกๆขาดความมั่นใจในตัวเองขาดกลัวคนไม่รัก อันนี้เป็นเหตุให้พี่กีต้าร์เกิดการยอมรับเนาะในสิ่งที่ตัวเองตามมา เพราะว่าการยอมรับหมายถึงการไม่โทษว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของใครและไม่โทษตัวเองด้วยเช่นกันเข้าใจว่าทุกปัญหามีโอกาสใหม่ๆในนั้นเสมอเพียงแค่เราจะตีความและนำเอาสิ่งนั้นมาเป็นประโยชน์กับตัวเราในอนาคตได้หรือไม่ เหมือนที่พี่ต้าบอกตอนนั้นพี่กีต้ามองตัวเองแบบนี้แต่วันนี้พี่กีต้ามาเข้าใจตัวเองแบบนี้ปุ๊บพี่กีต้าดีดตัวเองเลยค่ะ มองจากอุปสรรคกลายเป็น โอกาสของพี่กีต้าเลย ก็คือการนำเรื่องราวที่พี่กีต้าเคยประสบปัญหาหรือทุกอย่างมาแชร์ให้พวกคุณฟังพวกคุณได้ฟังพวกคุณก็อาจจะมีหลายคนที่เป็นแบบพี่กีต้าก็เกิดความเข้าใจเริ่มมีมุมมองใหม่มากขึ้นในตัวเอง คุณไม่ได้แย่นะคะที่คุณเคยเป็นแบบนั้นแต่คุณจะแย่ยิ่งกว่าถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่าคุณเป็นแต่คุณยังเป็นแบบเดิม เนาะอันนี้คืออะไรที่แย่มากนะคะนี่พี่กีต้า ชอบข้อ2มากเลยนะคะเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นการยกระดับการเติบโตภายในของเรา แน่นอนว่าภายนอกเราโตขึ้นทุกวันบางคนที่โตโตพอแล้วก็จะแก่ลงทุกวันถูกไหมคะแต่ภายในเราเนี่ยยังเป็นเด็กหรือเปล่าภายในเรายังเป็น เด็กตัวเล็กๆที่เคยแบบอ่อนแอที่เคยแบบ ขี้แยอยู่คนนั้นแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะคะนี่เราต้องมาเช็คกับตัวเองข้อที่3ค่ะไม่ต้องปกป้องความคิดเห็นของตัวเองนะคะ เราไม่จำเป็นต้องปกป้องความคิดเห็นของเรากับคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องพยายามโน้มน้าวให้ใครมาเชื่อหรือยอมรับในความคิดของเรา การเรียนรู้ ที่จะเปิดใจจะทำให้เรามองเห็นมุมมองใหม่ๆและหลีกเลี่ยงข้อขัดแย้งกับคนอื่นด้วยอันนี้พี่ต้าเห็นด้วยอย่างมากเลยนะคนที่มีสภาพจิตใจหรือมีภาวะภายในของตัวเองที่แข็งแรงเราจะ ไม่พยายามเลยค่ะ ไปเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นเราจะไม่พยายามให้ความคิดของคนอื่นหรือคำพูดคนอื่นมากระทบกับเราไม่ได้บอกว่าพี่กีต้าร์ดีแล้ว perfect แล้วทำได้แล้ววันนี้แต่พี่กีต้าร์เริ่มที่จะทำกับตัวเองแบบนี้แล้วคือ เราเริ่มมองเห็นคุณค่ารักตัวเองและเริ่มให้เกียรติตัวเองไม่ยอมให้คนอื่นมาบงการไม่ยอมให้คำพูดหรือเสียงของคนอื่นมาเป็นจุดกำหนดในชีวิตเรามากเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้วนะคะอันเนี้ยเป็น3หัวข้อที่เราทำแล้วเราจะเป็นคนที่มีความสุขจากข้างในและเป็นคนที่แข็งแรงเป็นต้นกล้าที่ยืนอย่างรากลงไปใต้ดินได้แบบแข็งแรงอะแล้วต่อให้คุณจะเจออุปสรรคหรือปัญหาลมพัดขนาดไหนคุณจะตั้งมั่นคงอยู่ได้อันนี้คือ3หัวข้อที่พี่ต้าอยากมาแชร์เนาะสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองจากข้างในกันก่อนเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ